ผสกนิกรทุกหมู่เหล่า ชาวอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายร่วมประกอบพิธีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหาคม 2557 ครับ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอำเภอท่าบ่อหนองคายนะฮะนายอนุรักษ์ไทยตรงในอำเภอท่าบ่อเนี่ยนำข้าราชการทหารตำรวจ สมาชิกสภาจังหวัดกิ่งกาชาดอำเภอท่าบ่อ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ่อค้าประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษา แพทย์พยาบาลกลุ่มพลังมวลชนทุกหมู่เหล่านะฮะร่วมประกอบพิธีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหา 2557 นะฮะ ก็ประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีเจริญจิตภาวนา โดยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์นะจำนวน 10 รูป พิธีลงนามถวายพระพร พิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นนายอนุรักษ์ไทยตรงนายอำเภอท่าบ่อได้เป็นประธานมอบใบประกาศเกียรติคุณ ให้กับแม่ที่มีผลงานดีเด่นในด้านการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมจำนวน 11 ท่าน ประกอบด้วยนางเพลินใจคุโน จากตำบลท่าบ่อ นางสมัยศรีชัยจากเทศบาลเมืองท่าบ่อ นางสายฝนบุญตะละวะจาก ตำบลพลสา นางจันหนันคำจากตำบลน้ำโมง นางดอกไม้หมกหมากจากตำบลนาคา นางพรสุดาพลบุตรจากตำบลบ้านว่าน นางบัวลอยโคชมพูจากตำบลบ้านถ่อน นางสมหวังคำชมพูจากตำบลบ้านเดือ นางบุญปองเสนาคำจากตำบลหนองนาง และนางมณีวันทุมมาปักจากตำบลกองนางครับ